ข้อ 40 เขากำหนดให้ตัวนี้เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิต โดยที่ a1 บวก a3 เนี่ยเท่ากับ 7 แล้วก็ให้ a2 บวก a4 บวก a6 บวก a8 เนี่ยเท่ากับ 74 แล้วให้หาค่าของตัวนี้ ซึ่งสูตรทั่วไปของลำดับเลขคณิตเนี่ยก็คือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d จาก a1 บวก a3 เท่ากับ 7 เนี่ยเราก็จะเปลี่ยน a3 เนี่ยให้อยู่ในรูปของ a1 เราก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็รวมพจน์เราก็จะได้มาแบบนี้ ให้อันเนี้ยเป็นสมการที่ 1 แล้วก็อันที่ 2 เนี่ยเขาให้ก็คือ a2 บวก a4 บวก a6 บวก a8 เนี่ยเท่ากับ 74 แล้วก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปของ a1 เราก็จะได้มาตามนี้ แล้วก็รวมพจน์ที่เหมือนกัน เราก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็เอา 2 หารตลอด เราก็จะได้มาแบบนี้ ให้อันนี้เป็นสมการที่ 2 แล้วเราก็เอาสมการที่ 2 กับ 1 เนี่ยมาลบกัน เราก็จะได้ 6d เนี่ยเท่ากับ 30 เราก็จะได้ d เนี่ยเท่ากับ 5 แล้วเราก็เอา d เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้ a 1เนี่ยก็คือตัวนี้ เราก็จะได้เท่ากับลบ3ส่วน 2 แล้วโจทย์เขาให้หาตัวนี้ก็คือผลบวกลำดับเลขคณิต 50 พจน์แรกเนี่ย ซึ่งผลบวกลำดับเลขคณิต n พจน์แรกจะมีสูตรอยู่ 2 ตัว ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้สูตรที่ 2 เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพจน์สุดท้ายเนี่ยก็คือมีค่าเท่าไหร่ เราก็แทนค่าเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้ n ก็คือ 50 ก็จะเป็น 50 ส่วน 2 a 1ก็คือลบ3ส่วน 2 d ก็คือ 5 แทนค่าไปเนี่ยเราก็จะได้ตามนี้ ข้างหน้านี้เราก็จะได้ 25 ตรงนี้เราก็จะได้ลบ3ตรงนี้เราคูณแล้วจะได้ 245 ในวงเล็บเนี่ยเราก็จะได้ 242 ตรงนี้คิดเลขแล้วเราก็จะได้ 6,050 เพราะฉะนั้นข้อ 40 จึงตอบ 6,050 ขอขอบคุณข้อสอบและแนววิธีการทำจากเว็บไซต์ ratcenter.com ด้วยนะครับ